สวัสดีครับท่านที่เคารพทั้งหลาย ผมด้วยความเคารพจริงๆต้องย้ำคิดย้ำทำย้ำเตือนย้ำให้พี่น้องได้รู้เรื่องความเจ็บปวดที่เราโดนกระทำมาในอดีตด้วยการกระทำจากร่างกายก็ดี ที่สำคัญกว่านั้นอดีตผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย พูดจาหยาบคายอย่างหาที่สุดไม่ได้ดูสิครับพี่น้องที่เคารพ
ไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่ ไม่ว่าจะเป็นอีโง่ไม่ว่าจะเป็นแรดหรือไม่ว่าจะเป็นกะหรี่
ผมต้องเอามาเปิดอย่างนี้แหละครับ เพราะยังไงเขาบอกกันแล้วเขาจะฟ้องก็ฟ้องกันผมจะเอาคลิปนี้แหละครับไปเปิดในศาลต่อ ในศาลเนี่ยให้ท่านผู้พิพากษาได้ชม ได้ฟังได้พินิจพิเคราะห์ได้พิจารณา ฟ้องเลยผมก็จะได้พิสูจน์ทราบความจริงอะผมก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกแต่การคำพูดเหยียดย้ำดูหมิ่นสตรีเพศผู้หญิงเพศแม่เนี่ย โดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดงอะไรทั้งหลายทั้งปวงโดนกระทำย่ำยีอะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะได้ถูกเปิดเผยอย่าทำตัวหล่ออยู่เลยโอ้โหมัวนี่เรารออยู่นะครับรอจังหวะรอจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการประชุมการชุมนุมของม็อบใหญ่ๆโตๆของประเทศชาติในเวลานี้โดยนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มาไล่ลุงตู่ผมบอกไม่ต้องไล่ครับพี่น้องที่ครบ ไม่ต้องไล่เลย ลุงตู่เนี่ยกลับบ้าน ลูกเมียไม่คุยด้วยแล้วตอนนี้ที่รู้ตอนนี้นะครับ ไล่อย่างเดียวไม่พอแล้วครับไม่ต้องไล่ก็ไม่ได้แล้วนะครับที่ผมพูดไปต้องขอแก้ข่าวเลยนะครับไม่ต้องไล่ไม่ได้แล้วครับต้องปราบครับพี่น้องครับต้องปราบประยุทธ์ ปราบให้ราบคาบปราบโอ้โหต้องให้มันเฮี้ยนเต้เลยนะครับพี่น้องที่ครับ ต้องปราบอย่างเดียว ประยุทธ์เนี่ยเอาให้เฮี้ยน ทั้งองค์คาพยพสวสอะไรต่างๆเหล่านี้ขององค์กรอิสระไอ้แก๊งกวนตีนกกต.อะไร ปราบให้หมดปราบประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องมันจะได้สงบ ผมว่าออกมันไม่ออกเองแล้วครับไอ้เนี่ย แต่ผมให้เวลามันอีก2 เดือน ไม่ต้องมาจัดปีใหม่ให้กับประเทศไทยเผลอๆไม่ต้องมาจัดคริสต์มาสให้กับคนนับถือศาสนาคริสต์ ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาก้าวก่ายไม่ต้องอะไรต่างๆวันนี้โหหลายคนริ้วโลออกมาทั้งอ้ายทั้งอีเลยนะครับสสอันทรงเกียรติของพรรค ของพวกท่านล่ะครับที่สนับสนุนชูมือชูคอยกมือช่วยประยุทธ์จันทร์โอชาบอกนายกประยุทธ์จะต้องอยู่ต่ออีกสัก50 ปี อีบ้านั่นบ้าไปแล้วมึงบ้าไปแล้ว โอ้ เป็นยังไงเนี่ย กลางค่ำกลางคืนผัวมึงไม่นอนด้วยเหรอโอ้โทษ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 พูดคำหยาบคำโทษทีครับเพราะเธอ หย่าร้างหรือเลิกลากับผัวไปนานแล้วแกก็เลยมาโอ้ จะดีดจะดิ้งเดินหน่วยนาดอยู่แถวหน้าม็อบคนเสื้อ เหลืองวันก่อนทำตัวอย่างโอ้โห น่าสมเพชทุเรศทุรังกันยังไงอย่างนั้นวันนี้มันดีเชียร์กันเหลือเกินโอ้โห ท่านนายกประยุทธ์ท่านไม่มีอะไรเป็นที่ติไม่มีอะไรเป็นตำหนิเลยท่านประยุทธ์น่ารักน่าเอ็นดูน่าชังผมก็บอกตามสบายเถอะว่าเฮ้ยเห็นหรือยังอ่ะคุณประยุทธ์โตคนเขาจะปราบคุณอยู่นะ ปราบนะแต่จริงๆนี่ผมเนี่ย ผมต้องการจะเพียงจะให้เขาแค่จับกลุ่มประกาศจับ น้องๆหนูๆโปรดิวเซอร์ของสถานีเขาบอกว่า จับอย่างเดียวไม่พอต้องปราบเลยโอ้จริงเป็นไปได้ <laughs> หนักก็ไปอีกหนักกว่าผมอีกผมบอกว่าแค่จับกลุ่มนะประกาศจับ <laughs> ไอ้หนูพวกหนูเด็กๆในฐานนี้ก็บอก เรียกไม่รู้จะเรียกอันนาเรียกอาเรียกพี่เรียกลุงเรียกอะไรก็แล้วแต่ตั้งช่างไม่เรียกไม่เรียกไอ้ก็บุญแล้วบอกว่าเอาแค่ เอาอย่างนี้เลยต้องปราบ จับไม่ได้จริงเห็นหรือยังล่ะประยุทธ์นี่เด็กนะเด็กนะหนูหนูเพิ่งจบมหาวิทยาลัยมาเพิ่งทำงานนะเนี่ยโอ้โหเขา สมองก็เลิศเลอเหมือนกับเด็กๆหลายคนหลายกลุ่มเสียดายผมเอาคลิปมาเปิดให้ไม่ได้เพราะนี้มีเด็กกลุ่มตัวเล็กตัวน้อยตัวจ้อยออกมาไล่ลุงตู่ไล่ประยุทธ์กันโครมครามโครมคราม ประยุทธ์ เชื่อบ้างสิว่าเฮ้ยเฮ้ยเชื่อกันบ้างสิบอกแล้วไงว่าถ้าม็อบที่ไม่มีผู้นำไม่มีแกนนำเนี่ยเขาเรียกคำ ตามภาษาวิชาการนะครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าม็อบลูส ม็อบลูส ม็อบลูสนี่คือเป็นม็อบบ้าคลั่ง ม็อบบ้าคลั่งที่อะไรโอ้หยิบฉวยได้มันทุบทำลายโอ้ ละเนระนาดแล้วครับ นี่เกิดขึ้นมาไกลๆเลยแต่ผมก็สังหรณ์ใจพี่น้องครับตั้งแต่นักเรียนอาชีวะที่เขาออกมาขอโทษประชาชนไปแล้วว่าการที่ยึดรถน้ำกทมที่วงเวียน พระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่นะครับ เขาก็ แต่เมื่อวานซืนเมื่อวานก็เกิดที่บางนานะครับ เฟี้ยง ตู้ ป้อมยามตำรวจ เสียหายไป ไม่น้อยทีเดียวแล้วครับ แต่แปลกคุณประยุทธ์แกเงียบพี่น้องครับแกเงียบเว้ย เงียบเฉยเลยนะเฮ้ย ผมว่าเรื่องอย่างนี้มันแปลกว่าคนมาขับมอเตอร์ไซค์บึ้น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 แว้นกันเต็มที่แล้วเอาก้อนอิฐก้อนกรวดโยนใส่ตู้ยามป้อมตำรวจเนี่ยมันต้องมีเลขสไนนะประยุทธ์ถามจริงๆตู ในฐานะเราเป็นลูกผู้ชายคุณสั่งหรือเปล่าวะ คุณให้คนมาหรือเปล่าวะ ฮะต้องการให้เกิดความรุนแรงใช่ไหมใช่ไหมตู ไม่ตอบอีกไม่ตอบอีกนะก็ไม่ว่ากันก็ผมก็ไม่ได้กล่าวหาคุณเป็นคนยุยงส่งเสริมหรือคุณเป็นคนจัดฉากคนจัดคนอะไรก็มาไม่ได้ว่ากัน ก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจได้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยประยุทธ์แกคงไม่รู้แกคงไม่เข้าใจว่าอะไรคือสิ่ง ที่มันจะเกิดขึ้นกับอนาคตของตัวเองและก็ครอบครัวนะเฮ้ยตูจริงๆ ครอบครัวด้วยนะ ที่เขาพูดกันเด็กๆก็ว่ากันหนาวหูเลยนะเฮ้ยไปดูแลลูกเมียให้ดีนะ จริงๆไปพูดเล่นนี่เราฐานะที่ว่านับถือกันนะรักกันนะ ไปจัดการว่าเฮ้ย เอาลูกเมียไปอยู่ที่อื่นให้เรียบร้อย ก่อนที่วันหนึ่งคุณจะต้องนี่นะคุณเป็นพญามัจจุราชคุณต้องไปกลับไปนรกนู่นเห็นไหม ทิ้งลูกเลี้ยงเมียโดยเปล่าเปลี่ยวเดียวได้ไม่ได้นะประยุทธ์ระวังให้ดี รีบจัดการให้เรียบร้อย และที่สำคัญพี่น้องที่เคารพหนูหลานหลานลูกๆอะไรทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายอะไรต่างๆเหล่านี้ ที่อยู่ในม็อบ ที่อยู่ในม็อบวันนี้วันพรุ่งนี้มันต่อผมก็ดูแล้วไม่ได้ง่ายๆแล้วเขาจะพูดคุยกันเปิดวิสามันไม่วิสามันผมว่ามันสายไปแล้ว มันสายไปเพราะเขาต้องการจะปราบประยุทธ์แล้วเวลานี้เขาต้องการปราบประยุทธ์แล้วเพราะประยุทธ์เนี่ยมีอะไรหน่อยก็โยนไปหาเรื่องสถาบันโยนไปหาเจ้า ให้เจ้ารับผิดชอบ จริงๆนะครับพี่น้องนี่คือทางลึกเป็นอย่างนั้นประยุทธ์โยนอย่างเดียวโยนพ้นตัว ให้คนประชาชนเข้าใจผิด ถึงเจ้าว่าโอ้เรื่องนี้ ไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับสถาบัน ไอ้ถูกเฮ้ยมึงไม่ได้เจียมนะ แอนอกมารับหน่อยมาปกป้องมาพูดจา ให้เข้าใจกันหน่อยเลยว่าเฮ้ย วันแรกๆมึงไม่พูดกับเด็กเขาเสีย มึงพูดกับเด็กเขาเสียเปิดเวที เวลานี้ผมก็ว่าสายไปแล้ว สายไปแล้วจริงๆอีก 2-3 วันก่อนที่เปิดสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ม็อบก็จะมาเรื่อยๆและการแทรกซึมแทรกแซงทำลายสถานที่ราชการไม่ว่าทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆตู้ยามหรือ กลวยหรือว่ากลวยที่คุณจะเอามาวางอะไรลวดหนงลวดหนามระวัง ผมว่ามันมีเบื้องหลังนะตู หรือว่าอ้าวคุณโยนไปหาป้อมก็ได้ หรือว่าจริงไม่จริงกับป้อม ผมว่าน่าจะจริงเสียแล้วละมั้ง นะคุณจัดฉากให้เด็กมาวันแว่นบึ้มบึ้มบึ้มแล้วก็โยนไปหานักเรียน อาชีวะ ง่ายๆมีอะไรผิดนิดหน่อยเรื่องบัตรสีบัตรเหลืองเรื่องชั่วๆเรื่องที่ต่ำๆอย่างนี้ก็โยนให้เด็กนักเรียนอาชีวะทั้งเวลานี้นักเรียนอาชีวะออกมาชู3 นิ้ว ไล่คุณนะ ปราบคุณนะ เข้าใจใช่มั่งเนี่ยแล้วก็บอกหนูๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะลืมก็คือว่าผมรู้ผมเข้าใจผมทราบ ว่าพวกเราที่ไปอยู่ร่วมกันในม็อบจำนวนมากๆหลายคนก็เป็นลูกท่านหลานเธอนะครับผมเห็นเลยหลายคนโอ้โหลูกผู้ลากมากดีลูกนายตำรวจใหญ่ลูกนาย ทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็เยอะ วงศา คณาญาติเขาเป็นใหญ่เป็นโตสาแหลกก็ใหญ่ อย่าลืมกิ้งกังอโลอโลอโลลุงอาน้าพี่หนูอยู่ในม็อบอย่าทำอะไรหนูนะ ต้องบอกกันสื่อสารกันไปอย่างนั้นด้วย นะลูกนะจริงๆอย่าไปอาศัยอีราคาอารมณ์ของประยุทธ์ไม่ได้เพราะต้องปราบมันอย่างเดียว ปราบมันทุกอย่างจบจริงๆปราบประยุทธ์คนเดียวนี่จบสงบนิ่งเลย ไม่ต้องรอเลยเห็นไหม6 ปี 7 ปีพวกเราเสียโอกาสไปเยอะ เสียโอกาสไปมากจนกระทั่งพวกเราหลายคนเนี่ย เคลื่อนไหวขยับตัวไม่ได้ไปไหนมาไหนบางคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับพวกน้าน้าลุงลุงป้าป้าต้องใส่แพมเพิร์สนะบางทีจะไปร่วมกับม็อบโอ้โห แต่ตื้นตันนะครับอยากไปหลายคน ผมก็ไม่ได้พูดเลยผมแอบแอบไปมาแล้ว เห็นไปแล้วเห็นมันน่าตกใจนั้นน่าภูมิใจตื่นเต้นเลือดมันคึกขนองโอ้โหอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยราชประสงค์ เนี่ยผมไป นอนอยู่แถวนั้นนะครับเพราะโรงแรม ของเจ้านายเก่าผมคุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกรแกตั้งอยู่ตรงนั้นพอดีผมไปแอบมองอยู่ตรงนั้นพาลูกพาเมียไปนอนดูชมบรรยากาศโอ้โหแต่ละคนเรียกลุง ปูหมูปูหมูปู ผมมันแก่ไปขนาดนี้ก็เรียกปู่หมูกันแล้วเหรอเนี่ย ก็ไม่ว่ากันแล้วครับลูกหลานก็อย่างนี้แหละครับที่โอ้โห ตั้งแต่ถนนประชาธิปไตยมา อนุสาวรีย์มา จนถึง นี่แหละครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นเรื่องที่ประยุทธ์ <laughs> อย่าให้พูดถึงคำว่าเฮ้ยประยุทธ์มึงเลยโทษนะ คุณต้องใช้คำว่าคุณเพราะท่านเป็นนาย ประยุทธ์คุณนะ สมควรโดนปราบสมควรได้เด็กมันด่าจริงๆว่าเฮ้ย ไม่รู้ร้อนรู้เหนือรู้ใต้รู้ตะวันตกตะวันออก มึงนี่เอ้ยโทษคุณนี่มันเหลือเกินว่ะเหลือขอว่ะ มันพอกันเลยไอ้คนที่เป็นนายกหน้าตาหล่อเหลาจบมาจากเมืองนอกเมืองนาจากอังกฤษหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตโอ้โห ทำตัว ใกล้เคียงกันล่ะครับดื้อ หรือจะให้พูดภาษาชาวบ้านภาษาอังกฤษก็ว่าหน้าด้านอะไรอย่างเงี้ยตำนองเนี้ยนะครับไม่ออกจนกระทั่งเลือดตกยางออก ประชาชนตายเป็น90กว่าศพ100ศพคนเสื้อแดงทั้งนั้นแหละครับพี่น้องจำผมไว้นะครับไอ้คลิปที่ผมพูดไปต้นรายการนี่ไม่ใช่พูดให้ดูในรายการจำความเจ็บปวดไว้ไอ้คนหน้าอย่างนั้นแหละครับ <laughs> นั่นแหละครับ ที่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของความอำมหิตเกิดขึ้นในประเทศไทยทำต่อหน้าต่อตาทำต่อหน้าการถ่ายทอดโทรทัศน์ ยิงกระสุนจริงนี่ดีนะครับแค่ ฉีดน้ำผสมสารเคมีผสม ก็เรียกอะไรแก๊สน้ำตาแต่ถ้าตำรวจมันบอกเบาๆ เบาบ้ามึงดิ เด็กตัวเล็กตัวน้อยตัวจ้อยโดนเข้าไปแสบปวดร้อนกันทั้งนั้น มึงไร้เกียรติว่ะ ไร้เกียรติจริงๆ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมปราบประยุทธ์กันนะครับยังไม่จบกับประเทศไทยยังไม่จบจนกว่า อำนาจมืดและก็พวกเผด็จการ ถูกปราบ เรามาปราบประยุทธ์กันขอบคุณจริงๆครับที่ใช้สนับสนุนสินค้าพีททีวีและปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้กับทุกพืช อย่านั่งยิ้มกันอยู่นะครับช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมมาม็อบไม่ได้ก็ใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อน